ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นิก คุณาธิป ฝากถึงโม อมีนา ผมเลิกแตงโม 2 ปีแล้ว ยังโดนรื้อฟื้น จะพูดอะไรก็แล้วแต่เลย จากกรณีดราม่าระหว่างนิก คุณาธิป และโม อมีนา ล่าสุดฝ่ายชายมีการออกมาเปิดใจผ่านสื่อ โดยเผยว่าพี่เขาบอกกับผมว่า ถ้าเกิดน้องเปิดก่อน เขาพร้อมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมไม่ได้เป็นคนเปิดพี่ และวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเปิด ผมมาเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าผมไม่ได้เป็นแบบนั้น จริงๆผมโดนดราม่าตั้งแต่ตอนแตงโมเสียนะครับ คือผมไปงานผมก็โดน ผมสัมภาษณ์ผมก็โดน ภายในเดือน2เดือนนี้ ผมโดนมาหลายครั้งแล้วครับ แล้วเรื่องเก่าๆที่เคยมีมาที่มันเคลียร์จบแล้ว ที่มันไม่ได้ถูกพูดถึงแล้ว ก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาทุกเรื่อง ผมพูดตรงๆว่าผมเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยมากๆ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไรมาด้วยมานานมากแล้ว ผมเลิกกับโมมา2 ปีกว่าแล้ว เราจบกันด้วยดีจริงๆนะ มันเพิ่งมีหลังๆก่อนที่เขาจะเสีย เดือน2เดือน ผมก็แค่คิดว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทั้งที่ตอนเลิกกันทุกคนก็อยู่นะ เขาคุยกับผม ผมบอกกับเขา ต่างคนต่างบอกว่า เออ เราจบกันด้วยดีนะ เราจะพูดถึงกันแต่สิ่งดีๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมช่วงหลังถึงเป็นแบบนี้ ก็แอบเสียใจนิดนึงครับ ผมมันมีมานานแล้ว ผมโดนดราม่ามานานแล้ว ตั้งแต่ผมเข้าวงการมาเนี่ย เอาจริงๆ ผมโดนดราม่ามาไม่กี่ปีหนักๆเลย แต่ก่อนไม่เคยมีเลย ผมไม่มีข่าวเรื่องผู้หญิง เรื่องทำร้ายผู้หญิง ผมไม่เคยมีอะไรที่ไม่ดีเลย มีมากที่สุดเรื่องทะเลาะกับพี่พศซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย ทะเลาะกัน เดี๋ยวเราก็ดีกันเอง เรารู้กันอยู่แล้ว ทั้งนี้นิก คุณาธิปได้มีการทิ้งท้ายหลังนักข่าวถามว่า สมมุติหลังจากนี้ไม่จบ โม อมีนาจะออกมาตอบโต้ นิก คุณาธิปจะมีการตอบกลับทันทีว่า จบแค่นี้ครับ ผมมาเคลียร์ตัวเองแค่นี้ ถ้าเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bite Today ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ